ครับวันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าว มีข่าวความคืบหน้าการเปิดให้บริการของรถไฟฟ้าสายสีชมพู หรือที่เรียกว่าน้องนมเย็น โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2566 ดร.พิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อธิบดีกรมการขนส่งทางราง พร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางราง ลงพื้นที่ตรวจสอบรถไฟฟ้าสายสีชมพู โดยร่วมกับรถไฟฟ้ามหานครและบริษัทที่ปรึกษาโครงการ บริษัทนอร์เทิร์นบางกอกโมโนเรลผู้รับสัมปทานการเดินรถเพื่อติดตามความพร้อมก่อนเปิดให้บริการประชาชนในเดือนธันวาคม 2566 สำหรับสถานีแจ้งวัฒนะ 14 สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ และสถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างทางขึ้นลง การดำเนินการไปถึงขั้นมุงหลังคา ติดตั้งราวกันพร้อมทดสอบการใช้บันไดเลื่อนและลิฟต์ไฟฟ้า ทั้งนี้ผู้รับจ้างคาดว่าจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบ แบบเก็บค่าโดยสารนะฮะในวันที่ 18 ธันวาคม 2566 โดยจะเปิดและก็เก็บค่าบริการได้นั้นจะต้องมีการเปิดทดสอบให้นั่งรถฟรีซะก่อน ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้นั่งฟรีประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน 2566 เพื่อทดสอบระบบก่อน เพราะว่าทางรถไฟฟ้ามหานครจะต้องตรวจสอบและเน้นหนักในเรื่องของความปลอดภัยก่อนที่จะให้เปิดบริการต่อไป